สวัสดีครับ มาเจอกันที่ชุดที่ 57 นะครับผม Magical Time นะครับผม Empowerment Cards นะครับผม JodyBergsma นะครับผมก็เป็นไพ่แบบว่าแนวแบบสร้างสรรค์สร้างสรรค์เนาะ Healing นิดนึงนะ ช่วงสัปดาห์นี้เอาแบบ Healing มา จะลงใจกันนิดนึงนะ กับสถานการณ์รอบบ้านผ่านเมืองตอนนี้นะ ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ชุดนี้ได้มาตั้งแต่ปี 2557 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 625 บาทนะครับ ปัจจุบันค่าเงิน 33 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับ ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ราคาน่าจะประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า rare item มากมายนะครับ 44 Inspiration Card นะครับ ประมาณนี้เนาะ เปิดเข้ามานะ กล่องเขาผมว่าสวยดีนะครับ ตัวคู่มือก็เป็น ขาวดำธรรมดาทั่วๆไป แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวกล่องของเขานะครับ ก็สายนี้ก็จะเป็นสายแบบสายสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นสายแบบพวก magical แบบว่าพวกhealing นิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเปิดออกมาคู่มือจะบอกเลยว่ามี action มีอะไรคืออธิบายสั้นๆ ง่ายๆ อะไรประมาณนี้เรียงไปตามตัวอักษรทั้งหมด 44 ใบด้วยกันนะครับ รูปหลังไพ่นะครับ ดูความแข็งแรงของไพ่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่แบบว่าปานกลางนะ ความแข็งแรง ความใหญ่ก็ระดับปานกลางนะครับ ก็คือถือว่าค่อนข้างใหญ่นิดนึงเวลาที่เราสับเองก็ถือว่าเต็มมืออะเต็มไม้เต็มมือประมาณนี้นะครับผมก็ข้างหลังก็จะเป็น เหมือนกับสายรุ้งเนาะ I will survive อะไรประมาณนี้เปล่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่า magical time ก็คือ magical time ก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาดีๆ อะไรประมาณนี้นะครับพอหน้าไพ่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นหน้าไพ่ที่แบบว่าดูแบบว่าให้กำลังใจนะครับ second นะครับผม we are all becoming surrender to your change นะครับ release your fear นะครับ touch this powerful progress นะครับผม process นะครับผมก็เหมือนกับเป็นลักษณะของการที่แบบว่าคล้ายๆ แบบว่า Wheel of the Fortune นะเนาะถ้าสมมติว่าเนี่ยเป็น Oracle นะ แต่เราเอาไปเทียบกับพวก ทารอตได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย cycle มันก็เหมือนกับ Wheel of the Fortune เนี่ยชีวิตมันก็คือมีลักษณะของการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปนะครับ We are all becoming surrender to your change นะครับผม ก็เราก็อยู่รอบตัวคุณเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ Release your fear เนาะลบความกลัวของคุณออกไป Just touch this powerful process นะครับ และให้เชื่อมั่นว่าในการเปลี่ยนแปลงของ cycle นี้มันจะนำมาซึ่งความดีแบบเนี้ยคือง่ายๆเลยไม่ยากไม่ยากเย็นเท่าไหร่ พอไปดูในคำอธิบายเขา สมมุติว่าจริง ๆ แล้วหน้าไพ่เล่มนี้สามารถอ่านจากตรงนี้ได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ชุดแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย ถ้าเราเข้าไปอ่านในตรงนี้ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงToday I remember the infinite rhythm of life. I will not be afraid Afraid of the darkness, for it is a wave followed by the night, the light นะครับผม I will not be surprised when the light seems to fade, for it is just a part of the process. I know light is a circle of the birth, death and the rebirth. I will not fear. I will embrace all that I am becoming and welcome change นะครับเขาบอกว่าแม้ว่าทุกวันนี้นะครับพระอาทิตย์มันจะขึ้นมันจะลงเนาะแสงอาทิตย์มันจะเริ่มดับสลัวหายไปกลายเป็นความมืดมิด แต่ฉันเข้าใจว่ามันก็คือเป็น circle ของชีวิตนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดแก่เจ็บตายหรือการเกิดเนิดเกิดใหม่ก็ตามนะครับฉันเชื่อว่ามันก็คือการมาแล้วก็จากไปนะครับประมาณนี้คือง่ายคือชุดนี้คือเป็นชุดที่แบบว่ามือใหม่นะสามารถหาซื้อมาได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายๆให้กำลังใจนะครับเราดูหน้าไพ่ไปเลย manifestation ความชัดเจนนะครับ Your dream have untold energy. Open the door and let them ripe นะครับผม Desire and belief are your power นะครับเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้พวกสัตว์ที่เป็นพวกอะไรเอ่ยยูนิคอร์นมังกร กินนารี <laughs> มีกินนารีด้วยเว้ยหงเหิงกินนารีนกนึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือใช้พวกยูนิคอร์นมังกรเป็นสัญลักษณ์เนาะ manifestation นะครับก็คือเหมือนกับความชัดเจน Your dream have untold energy นะครับ open the door เปิดประตูออกมาแล้ว let them rise ให้มันมีชีวิตนะครับ Listen and believe at your power นะครับประมาณนี้เนาะดูแบบดูคล่องแคล่วว่องไวกว่าชุดเมื่อวานเนาะเมื่อวานโอ้โหนั่งอ่านภาษาอังกฤษจนแบบว่ามึนเลยนะครับอย่างอันเนี้ยคือผมว่า basic basic สามารถอ่านได้ง่ายๆเลยไม่ยากนะครับ discernment การตัดสินใจนะครับ see the truth of the situation, use your common sense and do not be fooled นะครับ pay attention your intuition no โอ้โหคุณภาษาอังกฤษคุณดีเหลือเกินนะแหมถ้าเราใช้ชุดนี้ไปเนาะเราก็แบบว่าไปดูดวงให้กับชาวบ้านเนาะตาน้ำข้าวอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่เดี๋ยวดูดวงให้กับเพื่อนๆเนาะโอ้โหแล้วคุณแบบว่าเปิดไพ่ใบนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย discernment นะ Elegant is found in the beauty of the nature and the lotus waiting to the bloom นะ be the swan on this water and the guard the grid โอ้โหคือแบบว่ามันดูแบบว่าโอ้โหเป็นหมอดูที่แบบว่าภาษาอังกฤษที่แบบว่าดูดีดูเลิศดูแบบดูประเสริฐดูแบบว่าดูเหมือนผ่านเมืองนอกเมืองนามาเนาะแม้ว่าจะเรียนกอไก่ก็ยังคิด <laughs> สามารถที่จะโอเคป่ะโอเคป่ะมันดูแบบว่าไพ่มันง่ายไงถ้าถามว่า elegant คือความสง่างามฮะ It is found in the beauty of the nature คือมันได้ค้นพบกับความสวยงามในธรรมชาติ The lotus waiting to bloom เนอะดอกบัวมันจะมาแบบผลิบานขึ้นมา Be the swan on the water and the grid นะครับคุณจะกลายเป็นนกหงเหินที่แบบว่า เฉิดโฉมอยู่บนแผ่นน้ำก็บอกคุณถึงความสง่างามอะไรประมาณนี้ Faith นะครับ Believe you are not alone นะครับ Spirit is right behind you นะครับ Ask for the guidance and it will come นะความเชื่อมั่นอะไรประมาณนี้ Change change you are transformation หรือ transforming นี่อะไรวะ transform นี่อะไรเนี่ย transformina เหรอ นะครับ you are transform ก็คือใช้คำศัพท์ของ transform นั่นแหละเนาะ you are transformina let's go off the path and burn the bright and joy of this new day นะครับ คือง่ายไหมชุดนี้ง่ายกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานนั่งอ่านแบบโอ้โหแบบ อะไรจะยากขนาดนั้นเนาะใช่ไหมครับชุดนี้แบบว่าดูมีภาษีกว่ากันเยอะนะครับ energy นะ life force is the flowing นะครับผม open yourself to receive the อะไรเนี่ย <laughs> สายตา <laughs> the power from the within นะครับ the power from the within นะครับก็คือ energy นั่นเองให้คุณเปิดใจรับพลังเข้ามานะ gratitude นะครับ gratitude แปลว่าอะไรครับผมใครรู้บ้างแปลว่าขอบคุณนะครับ be careful be careful for the abundance นะ live in the application appreciation นะ for what you have and more good thing will come นะครับเราต้องทำเวลานิดหนึ่งนะครับจะไปธุระข้างนอกนะครับนะเพราะนั้น gratitude ครับก็คือการขอบคุณนะครับ be grateful รู้สึกดีดีใจกับเกี่ยวกับการเบิกบานการบานสะพรั่งการอุดมสมบูรณ์ live in the appreciation นะครับ for what you have and more good thing will come กับสิ่งดีๆที่เข้ามาเห็นไหมง่ายไหมครับง่ายนะ Mercy นะเจ้าแม่กวนอิมก็มาเลยนะครับ Light let compassion fill your world นะครับ offer kindness to all living things what you give to also persist นะครับ perceive นะครับนะคือมันดูง่ายๆเลยนะไพ่ชุดนี้ไม่ยาก Dreamer นะครับ Nature sometimes all you need to do go outside นะครับ breathe the fresh air and remember who you are and where you want to be เนาะคือ nature คือธรรมชาติให้คุณหายใจลึกๆเวลาที่คุณออกไปข้างนอกแล้วคุณสูดอากาศหายใจแล้วคุณให้ลึกถึงสำเนียกในตัวเองตลอดเวลาว่าคุณคือใครและคุณกำลังจะไปไหนและทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเห็นไหมเราก็เติมเติมเข้าไปนั่นแหละมันคือง่ายอ่ะ happiness นะครับ friendship นะครับแล้วก็ pilgrim ก็คือเหมือนกับการที่ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไป แสวงบุญนะครับ You are on the journey to your honor get it your soul is longing to find the way only you can choose your path นะครับก็คือการแสวงบุญนั่นเองเนาะ humor นะครับความเป็นคนเนาะมนุษย์อะไรประมาณนี้ union นะ you have seen and unseen arrive down upon their strength joy walk with friend and the forest นะครับผมประมาณนี้นะ partnership นะ learn to go with other แหมคุณไม่น่าเขียนตัวเอียงๆเลยนะสายตา เนาะ partnership นะครับ learn to go with the other นะครับ overcome obstacle by the working together touch each other heart while right path นะครับผมก็คือการเป็น partnership ก็คือใจเขาใส่ใจเรา นั่นแหละจบนะครับ journey นะครับการเดินทางนะครับ awareness นะครับการระลึกเนาะ pay attention to the subtitle นะครับ subtitle นะครับ subtlety นะครับผม look with new eye นะครับ there are signs and the omen everywhere นะครับผม flexibility นะครับความยืดหยุ่นนะครับ gently fall toward the turbulent life had the ability to shape you bend don't break นะครับผมก็คืออย่าไปอะไรเลยแบบว่าให้มันแบบว่า flexibility อะยืดหยุ่นได้เนาะ sanctuary นะครับสุสานหรือเปล่า sanctuary แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ embody need for the solitude your inner sanctuary call you renew yourself in the trial and dark นะครับประมาณนี้นะครับ metamorphosis เนอะหรือว่า metabolism เนอะเคยอ่านเคยเจอแล้วใช่ไหมการเปลี่ยนถ่ายการเติบโตอะไรประมาณนี้ sacred space นะครับก็คือเป็นเรื่องของการแบบว่าสัก สการะอะไรก็เนาะ integrity นะครับ integrity อะไรประมาณนี้เนาะ กวนส้นตีนนะครับ ความซื่อสัตย์ครับ Drop the thing that offend your soul and bind your truth is your right let no one break it for you นะครับ Dance อ๋อ Dance with Wolf หรือเปล่าครับ Find your heart rhythm step ready and swing นะให้ swinging love นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ swinging love นะครับบอกว่า find your heart นะครับ หาหัวใจ rhythm จังหวะชีวิต step นะครับ rightly and swing นะครับ การเหวี่ยงไปมานะครับ with the melody เหวี่ยงตัวไปพร้อมกับจังหวะของดนตรีนะครับ close your eye เนาะ and let joy lead the way นะครับ close your eye in your hand darling เนาะ <laughs> ประมาณนั้นของแบงเกอร์นะครับผมนะเพราะนั้นก็บอกว่า dance เนาะปิดตาแล้วทำให้จังหวะนั้นมันพาชีวิตไป confident นะครับผมความเชื่อมั่นนะครับ expectation การคาดคิดนะครับผม clarity charity หรือ clarity นั่นเองนะครับ clarity นั้นเขาบอกว่าอะไรดีครับ เขาบอกว่า clarity เนี่ยคือเรื่องของความชัดเจนหรือว่า care นั่นเอง clear นั่นเองนะครับผม clear bending the fog of the illusion open your eye to the truth remember the reflection of who you are นะครับผม clear Anticipation นะครับ anticipation การรอคอยอย่างคาดหวังนะครับ Something wonderful is happening. Change is in the air. Open yourself to blessing on their way นะครับผมก็เป็นลักษณะของการแบบว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงอากาศที่เปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับ rebirth นี่ rebirth ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกฟีนิกซ์ถูกไหมครับเดี๋ยวเอาใบต่อไปเนาะถามโควิดพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อวานเราก็บอกว่าโควิดออกมาประมาณตัวเลขลดลงก็ประมาณ 18,000 17,000 ก็ประมาณนั้นนะเนาะ <laughs> ให้ประมาณนั้นนะครับอ่ะ reconciliation นะครับ reconciliation แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย บางทีเราก็จะต้องดูศัพท์นิดนึงนะครับศัพท์บางตัว การทำให้เกิดการปองดองขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆ คือถ้าแบบภาษาอังกฤษเก่งก็โอเคเนาะมันดูแบบว่าขั้นเทพนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการทำให้เกิดการปองดอง Remember the source of the love. Our loving action is all you need to begin the process. Reach out with a simple first step นะครับผม ก็คือเรื่องของการปองดองนั่นเองอ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าใบต่อไปเราจะเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของโควิดใช่ไหมครับ โควิดในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร dignity dignity แปลว่าศักดิ์ศรี แล้วมันจะเกี่ยวกับโควิดได้ยังไง เออ บางทีคำถามก็อาจจะแบบไม่ได้ตรงกับคำตอบเนาะ Take pride in yourself นะครับ ความมั่นใจนะครับกับตัวเอง and all that you have become. Feel honored by your choice นะครับ Achieve and action นะครับ แปลว่า dignity แปลว่าศักดิ์ศรี แปลว่า ถ้ามองว่าเป็นเรื่องของโควิด ผมว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ลดลงได้ไหมเป็นตัวเลขที่ลดลงได้ไหมเพราะว่าดูจากคำทำนาย ถ้าดูจากตรงนี้ ถ้าเราจะแปลให้มันเหมาะสมใช่ปะ The pride ความภูมิใจในตัวเองคือการป้องกันตัวและความซื่อสัตย์แล้วก็เป็น choice และเป็น achievement แล้วเป็น and action นะครับ มันน่าจะเกิดการ action ที่ทำให้เกิดการที่แบบว่ามีการลดการติดเชื้อลงได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจอาใบต่อไปเขาจะบอกว่ายังไง ลอง confirm ที่ใช่ไหม power นะ power call upon the element นะครับ focus on your intention. The greater dragon is within you นะครับ เพราะฉะนั้นมันสอดคล้องกันเลยนะครับ dragon dragon within you แปลว่าความเป็นมังกร มังกรตอนนี้มีดาวอะไรอยู่ ดาว 7 ความอดทน ถูกไหมครับ เราก็ตีความไปเข้ากับ พอเราตีแบบนี้ไม่ได้ เราก็ลองตีความเข้าไปกับโหราศาสตร์ ดาว 7 มังกร มังกรลัคนาราศีมังกร ตอนนี้มีดาวอะไรอยู่ มีดาวเสาร์อยู่ เสาร์คืออะไร ความอดทนและความหวาดระแวง เพราะฉะนั้นเราจะต้องป้องกันตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของโควิด เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามี power และมี dignity นะครับ เราก็อาจจะทำให้ตัวเลขมันลดลงได้อ่ะประมาณนั้นนะครับ นี่โจ๊ก <laughs> ติดมาด้วยนะครับ action นะครับผมนะ kindness อ่ะเดี๋ยวเอา 2 ใบต่อไปหลังจากใบสีฟ้าจะถามเรื่องของความรักเนาะอ่ะ kindness นะประมาณนี้ หลังจากใบสีฟ้า strength ความรักของคุณเป็นยังไงเขาบอกว่า gentleness นะครับ strength in gentle นะครับ to kindness has a wing นะครับ love in the action endurance นะครับก็คือต้องอดทนแหละนะครับเหมือนกับความสุภาพความอดทน strength in gentle นะครับจะต้องอดทนต่อในเรื่องของความรักความรักที่มีอยู่ตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไร ก็จะต้องอดทนจะต้องพยายามเนาะแล้วก็พยายามทำให้เขารู้ว่านี่แหละคือตัวเราอะไรประมาณนี้นะครับ ไพ่มันดูโอเคนะ คือมันดูง่ายๆ ใสๆ ซื่อๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ possibility นะครับผมให้ดูหน้าไพ่กันไปนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่แบบง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมว่าไพ่ประมาณชุดพวกนี้นะครับ สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลินกับการที่แบบว่าได้เป็นคนที่อ่านไพ่เป็น นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรยากนะครับ แค่โอเค ผมเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบไพ่ของเมืองนอกนะครับ เพราะว่าไพ่เมืองนอกเนี่ย element เขาต่างๆนานาเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้นะครับ แล้วกราฟิกหรือภาพการแสดงออกของภาพหรือว่า ภาพที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยมันสวยนะครับ ผมเลยชอบของเมืองนอกมากกว่านะครับ แล้วมันดูแบบว่าสามารถที่จะ ทำนายได้เยอะนะครับ ตอนสมัยแรกๆผมก็เก็บแต่ของนะครับต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อย่างไพ่ชุดนี้เองเนี่ยถือว่ามันเป็นไพ่ที่ดูแล้วมันง่ายๆสบายๆนะครับ เราแบบว่าเอามาเสริมเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเรานะครับ ในวันที่ข้างนอกไม่เป็นใจอะไรประมาณนี้เราก็พยายามที่จะแบบว่าอยู่ให้ได้เนาะเรามีเพื่อนเป็นทาร์ลอตเราก็พยายามที่จะคุยกับเขา อย่างเมื่อวานเองผมก็เอาชุด คูทูรูที่ได้มาใหม่เนาะ The Old Whisper มาทำนาย โอ้โหไพ่ออกมาแบบว่าเละเทะมากมาย บอกออกมาเป็นเก้าดาบ เก้าดาบฝันร้าย เมื่อคืนฝันร้ายจริงๆ อุ้ยไพ่แม่นอะ <laughs> เนาะเดี๋ยวในช่วงของที่เป็นทาร์ลอตเดี๋ยวจะเอามาโชว์กันเต็มๆนะครับ ช่วงที่เป็นทาร์ลอตแต่ว่าเฮ้ยเราสื่อสารกับไพ่แม่นนะ ตอนแรกเขาไม่คิดว่าเฮ้ยคืนนี้จะเป็นอย่างไร มันออกมาเป็นเก้าดาบเก้าดาบก็รู้ว่านอนฝันร้ายเมื่อวานฝันร้ายจริงๆเนาะจะไปโอ้โหแบบ เมื่อวานนี่แบบว่าไปด่าคนมาในความฝันอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ด่าใครนะครับ แล้วจำไม่ได้แล้วเพราะเขาจะตื่นมาจะจำให้ได้ปรากฏว่าทำนู่นทำนี่ลืมแล้วนะครับ เพราะนั้นจริงๆไพ่อาจจะบอกอะไรกับเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีคำถามถามเข้ามาเดี๋ยวเย็นๆกลับมาจับไพ่ให้ครับ สวัสดีครับชุดนี้